สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพบกับ Branches Rockefeller ที่ Asia Society ในปีพ.ศ. 2528 ในภาพพ.ศ. 2528 นี้ สมเด็จพระราชินีสิริกิติ์แห่งประเทศไทยพระชนมายุ 53 พระชันษา เสด็จเยือนเอเชียโซไซตี้และพบกับ Branches Rockefeller ภริยาของจอห์นเดวิส ร็อกเฟลเลอร์ผู้ก่อตั้งเอเชียโซไซตี้บุคคลด้านหลังที่กำลังมองอยู่คือแองเกรียบาเดนดุกอดีตเอกอัครราชทูตประจำโมร็อกโก สเปนและเดนมาร์ก พระราชินีสิริกิติ์ประสูติในราชสกุล และในปีพ.ศ. 2493 ได้ทรงอภิเษกสมรสกับภูมิพลอดุลยเดชเพียงหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่เขาจะกลายเป็นพระมหากษัตริย์ของประเทศไทย วันนี้พระสวามีของเธอยังคงเป็นประมุขแห่งรัฐที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดและเธอเป็นพระมเหสีที่ครองราชย์ยาวนานที่สุด Mr. and Mrs. John Davis Rockefeller Three Art Collection of Asian Art เป็นหนึ่งในคอลเลกชันศิลปะเอเชียที่โดดเด่นที่สุดในอเมริกา แม้จะมีขนาดเล็กโดยมีวัตถุเพียง 300 ชิ้น แต่ก็มีขอบเขตที่กว้างและมีคุณภาพสูงสุด การก่อตัวของคอลเลกชันเป็นส่วนสำคัญในประวัติศาสตร์ของ Asian Society จอห์น เดวิด ร็อกเฟลเลอร์ 3 ผู้ก่อตั้ง Asian Society ในปีพ.ศ. 2499 มองว่าศิลปะเป็นเครื่องมือที่ขาดไม่ได้และเป็นส่วนประกอบสำคัญในการส่งเสริมความเข้าใจที่ดีขึ้นระหว่างประเทศในเอเชียและสหรัฐอเมริกา ร็อกเฟลเลอร์และเบรันเชตภรรยาของเขาเริ่มของสะสมในต้นปี พ.ศ. 2503 ด้วยความช่วยเหลือจากเซเวนรีนักประวัติศาสตร์ศิลป์ที่มีชื่อเสียง พวกเขาต้องการให้คอลเลกชันทั้งสองเป็นตัวแทนของความสำเร็จยอดเยี่ยมของศิลปะแห่งเอเชียและเพื่อเป็นตัวแทนของความกว้างของวัฒนธรรมเหล่านั้น พวกเขามองเห็นความเป็นไปได้สำหรับการศึกษาของรัฐซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายในการปรับปรุงและเพิ่มความเข้าใจของชาวอเมริกันในเอเชียทั้งในอดีตและปัจจุบันพระโพธิสัตว์เมตไตรศตวรรษที่ 8 ประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์ปราสาทหินเขาปลายบัด 2 โลหะผสมทองแดงฝังด้วยเงินและหินดำ สูง 96.5 เซนติเมตร กว้าง 36.2 เซนติเมตร ลึก 27.3 เซนติเมตร รูปหล่อสำริดอันวิจิตรงดงามของพระโพธิสัตว์เมตไตรนี้ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่า เป็นหนึ่งในประติมากรรมที่ดีที่สุดจากกลุ่มทองแดงที่ขุดพบที่ปราสาทร้างในปีพ.ศ. 2507 ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ประติมากรรมนี้สามารถระบุได้ว่าเป็นพระเมตไตรโดยการปรากฏตัวของเจดีย์ขนาดเล็ก พระธาตุที่ถือเป็นร่างของพระพุทธเจ้าในผ้าโพกศีรษะ เป็นไปได้ว่าพระหัตถ์ของพระองค์ทรงถือสัญลักษณ์บางอย่าง พระเมตไตรซึ่งมีชื่อภาษาสันสกฤตแปลว่าใจดี หรือเป็นมิตร เป็นเอกลักษณ์ในพระพุทธศาสนา เนื่องจากเป็นที่สักการะทั้งพระโพธิสัตว์ในสมัยปัจจุบัน และพระพุทธเจ้าในสมัยหน้า การนุ่งห่มน้อยผมยาวประบ่า และการขาดเครื่องประดับบ่งบอกว่า ประติมากรรมนี้เป็นตัวแทนของพระเมตไตรในฐานะนักพรตพระโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นแบบที่พบได้ทั่วเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งแต่ศตวรรษที่ 7 ถึงศตวรรษที่ 9 ศิลปะแบบประโคนชัยลักษณะเด่นเอกลักษณ์เฉพาะของประติมากรรมสำริดกลุ่มปราสาทเขาปลายบัด 2 ประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ ทรงผมทรงสับปะรด พระพักตร์เป็นแบบศิลปะทวารวดี มีหนวด หนวดและคิ้วมีขีดเส้นขน ไม่สวมเสื้อและมีสี่กร ใช้เชือกรัดเป็นเข็มขัด นุ่งผ้าสั้นและบางแนบเนื้อ ยืนเอียงเล็กน้อย ยืนกางขาและลงน้ำหนักที่ขาขวา